สวัสดีครับ สมัยออนทัวร์ทั่วไทยครับพากินพาเที่ยวมาอีกแล้วครับ มาดูบรรยากาศข้างในนะครับ วัดวังน้ำเขียว วัดคำชะโนดวังน้ำเขียวครับ ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ เข้า ปากถ้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นสะพาน เป็นประมาณนี้นะครับโอ้น้ำเยอะเลยครับพี่น้อง ดูองค์พญา ปู่นาคราชนะครับ ตั้งสง่าเลยพี่น้อง FC ทั้งหลายครับใครมีโอกาสก็มาเที่ยวมาชม คำชะโนด2วังน้ำเขียวนะครับ อยู่ที่ ซอยไทยสามัคคี มาก็เจอวัดหลวงพ่อคูณก่อนนะครับผม วัดบุกไผ่ครับผมวัดหลวงพ่อคูณก่อนผมจะพาเข้าชม ปากถ้ำนะครับ มีป้ายบอกนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับปู่ฤาษีครับ